พี่น้องเอ้ย ฝนบ่ลงตรงเป่าพี่ส้นหนาวบ่สดชื่นซะแล้ว ตื่นขึ้นมาเมื่อเช้าสิลาเจ้าเข้าสู่กรุงซะแล้ว ตัดสินใจที่จากทุ่งสิมุ่งสู่เมืองหลวง เห็นตะควงแฟนคู่อยู่บ่ไหวมันใจหายจนใจหายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
มันขาดปัด
ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายไทยอีสานบ้านเฮาครับวันนี้ มาดามยามมันหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับ อันนี้ยังกว่านาดมฟาร์มติสิงห์นาดมฟาร์มมาท่าน ครับวันนี้พวกเราบริการเลยครับวันนี้ปิ้งปลาขาวใหญ่ครับอยู่ในช่วง ของงานการกินข้าวสวยครับนี่ ทีมขานักล่าลำน้ำเสียวใหญ่มาพบพ่อพี่น้องทั้งกูกาสิงห์แดนเกษตรวิสัยเลยครับบ้านหมวยสงแค้นเท่า นี่ถนนดำกันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เบิ่งว่าเบิ่งโตปลาเนี่ยแหละครับนี่ เมื่อนี้เนี่ย พาพี่น้องมานี่พาพี่น้องมานี่ สิมีปลาใหญ่บ่ครับนี่ปลาข้าวปลาอหย่างนี่เฮาสิเห็นบ่มื้อนี้
โอ้ยหมดคู่มันล่ะมื้อนี้ ตัวละ 7-8 โลถ้าเบิ่ง
มันบ่อนให้เห็นอยู่บ่
บ่อนคักบ่อนเนี่ยบักตายบัก18 ศอกคือเก่า
นั่นนี่ล่ะครับเรียนบ่มีผู้ตึกดอกครับเหีย หยังก็สร้างเนี่ยตึก14 15 ศอกล่ะนี่แต่ว่าผู้นี้ครับเนี่ย ตึกไปแล้วครับ18 ศอกเนี่ยเจ้าของเหียพิ18 ศอกเนี่ยกำลังเงิน
โอ้มันบ่แม่นนั่นมันคือว่ามัน
จี้ปลาจี้หยังสู่พี่น้องเขากินอยู่เอาจะคอยสามารถติดตามนะครับบรรยากาศ
สุกแล้วจะคอยมาเบิ่ง
น่านี่ครับนี่บรรยากาศทางลำน้ำเสียวเฮา
ตัวนี้ปลาขาวกำลังไข่ครับ ถือแม่ไข่ไข่เต็มท้องโอ้ปิ่งมันน้ำย่อยโยดโยดหยาดหยาดนะครับมาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวปลาข้าวสวยน้ำกันนะครับที่บรรยากาศทางลำน้ำเสียวเลยครับ
บ่ปิ้งเนี่ยปลาตัวน้อยครับปิ้งตั้งแต่หมูแม่ไข่เลยเด้ โอ้ยตัวมือตัวเว้นก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกหาปูหาปลานี่ล่ะ มันมีกิจการบักย่างบักใหญ่พุ่นดอกแต่ว่ามันมักตึกสอนย้อนแหซั่นเด้
บ่ปลาก็มี
บ่ปลาก็มีเด้ปลานิ่นปลา กินตัวละ9 โล 10 โลมันบ่อยากมันอยากปลาขาวอะนะ
นี่นะ
ปลาหัวแข็งนี่ครับเนี่ย
ชนบทชนบทเฮา
ขางปลาปิ้งปลาเองลงมือเองเลยเด้อ ไอ้พี่น้อง
ท่านมาสิ
ทีมงานเอาติดตามครับมื้อนี้ทีมล่านักล่าลำน้ำเสียวไง มาพบพ่อพี่น้องทางพี่นะครับเดี๋ยวบรรยากาศอีกจักหน้อยค่อยจี ปิ้งปลากันเนาะครับเนาะ จะเข้ากัน
เดี๋ยวเอาปลาใหญ่ขึ้นมาเดี๋ยวจังเบิ่งต่อ
ครับนี่
คอยดูตอนต่อไป
ครับ เบิ่งบรรยากาศทางลำน้ำเสียวใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ นี่เบิ่งหน้าตาโลดนี่ คนบ้านไหนนี่ คนบ้านกูวะนี่ นี่ครับนี่ เบิ่งหน้าตาโลดนี่ นี่ทั้งสองเลยเด้นี่ มื้อนี้มาเยี่ยมยามมันเลยนะครับนี่ สิงห์นดมฟาร์มนะครับนี่ เพิ่นว่าปลานิลบ่ต้องกินดอกว่าซั่น ไปเอาปลาขาวดีกว่า ปลาขาว ปลาขาว ปลาตองไก่ ครับนี่
อยู่เฮียนก็มากิน
นี่มาเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะนี่ครับ ตำบักหุ่ง นี่แหละ ส้มปลาก็มีครับ ตำบักหุ่ง นี่แหละ ตำบักหุ่ง ปิ้งปลา ก้อยปลา
ผู้ใดอยากได้
มื้อนี้บ่ทันได้ก้อยครับ
ข้าวฮ้อนๆ
มาเด้อ มาเด้อ เอา ขอเวลากินข้าวนำเพิ่นจักหน่อยกันครับนี่ โอ้ เฮาจะค่อยจะไปไล่ปลาใหญ่กันนะครับนี่ สิได้อุ้มอยู่เด้อนี่ นี่ เนี่ย ผู้ใดเนี่ย คนบ้านกูนี่ ฮู้จักบ่เนี่ย ผู้ใดเนี่ย
นี่ครับ เอา ปลา โอ้ ปลาไข่ ปลาหยัง โอ้ มันคือเป็นแซ่บๆ เลยปะ
อันนี้คิวข่อยบ่นี่
เอา แซ่บ
บรรยากาศทางลำน้ำเสียวใหญ่ครับ โอ้ย พ้อปลาใหญ่บอดแล้วครับเนี่ย เนี่ย ตัวเจ๋งของเขาครับ โอ้ย แหจักศอกนี่คืออุบาทว์อุบายแท้ โอ้ย สุดยอดครับนี่ แม่นแหละครับ โอ้ย นี่ทีมงานทีมขานักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ครับนี่
น้ำลงมาแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็ลงมาตึกสอนหย่อนแหหาครับ หาปูหาปลาไปกินแลงกินหยังนะครับ กำลังคุมเขาวังคุมวังหยัง มาติดตามครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมช่องนี้ครับ ทีมขานักล่าลำน้ำเสียวใหญ่ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมและติดตามเป็นให้กำลังใจครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ มาลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิได้ปลาใหญ่ปลาน้อยบ่ครับ ปลาขาวหลายโตอยู่นี่ โอกาสหน้าฟ้าใหม่พบพ้อกันใหม่นะครับ ช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ